เกิดจากที่พระครูท่านเองก็อยากจะช่วยเหลือคนน้ำท่วมที่จังหวัดแพร่นะพระครูท่านจำพรรษาอยู่ที่เชียงใหม่ก็ไปเหมาทั้งพืชผักทั้งฟักทองมานะคะแล้วก็นำใส่รถไปเนี่ยแหละค่ะสุดท้ายไปพลิกตะแคงคว่ำแต่ว่าคนด้านในไม่เป็นอะไรนะคะยังดีหน่อย โอ้โหเทกระจาดเลยฟักทองเต็มกระบะกั้นคอกเลยค่ะไปคว่ำนะคะแถวจุดชมวิวดอยกิ่วลมค่ะที่ปายแม่ฮ่องสอนตอนบ่าย 2เมื่อวานนี้ค่ะ ฟักทองทั้งหมด 4,000 กิโลกรัมนะคะแล้วก็พืชผักอื่นๆทั้งกะหล่ำปีผักกาดขาวมะเขือเทศเต็มคันรถไปหมดแล้วค่ะ ซื้อมาจากกลุ่มเกษตรกรเผ่ามูเซอร์ที่ปางมะผ้ามุ่งหน้าไปเพื่อสมทบช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรกันนะคะที่ประสบภัยน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นเชียงรายแพร่พะเยานะคะคนขับให้การอย่างนี้ค่ะคุณบรรพชัยมานะบอกว่าทางลงดอยมีแฉลบลงข้างทางไปคว่ำตะแคงแต่ก็ผมไม่เจ็บอะไร คือด้วยความที่อาจจะ ของหนักด้วยนะและอาจจะขับประมาทไปนิดนึงอะค่ะแต่ทุกคนก็เข้าไปช่วยเหลือกลายเป็นผู้ประสบภัยท่านหนึ่งนะคะ ส่วนกองฟักทองจำนวนมากมายที่เห็นอยู่นี้นะคะพระครูออสวีระวัฒโนวัดเจดีย์หลวงที่เชียงใหม่อาจารย์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตล้านนาไปช่วยซื้อฟักทองจากเกษตรกรแล้วก็ผักสดทั้งหมด11 ตันเพื่อแจกจ่ายเอาไปทำอาหารให้กับผู้ประสบภัยที่เชียงรายนะคะล่าสุดออกเดินทางนำฟักทองและผักสด20 ตันไปช่วยผู้ประสบภัยในพื้นที่แพร่ด้วย ซึ่งชาวบ้านก็พายเรือมารับฟักทองไปปรุงอาหารได้ นะคะคนละไม้คนละมือจริงๆนะคะสาธุค่ะ
โชคดีมากเลย คือฟักทองดูแล้วอาจจะยังไม่สุกดีนะ พอล้มเทกระจาดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยอาจจะยังไม่ได้ช้ำ
ค่ะ
เนาะเอาไปกินต่อได้เลยโอ้ยผัดฟักทองเนาะหรือว่าไปเป็นพวกแกงบวชได้ไหม
จริง ได้
ได้หมดเลยเนาะ
ค่ะ